ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่มามอบ อาหารกลางวันแล้วก็ทุนการศึกษารวมถึง ขนมนมนะครับ อุปกรณ์การเรียนให้กับโรงเรียนยูเนสโกนะครับบ้านเดื่อ นะครับ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปหลายๆจุดนะครับ
ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะถึงโรงเรียนเราจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่เราก็มีความสุขในการที่
เป็นบรรยากาศ นะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารเรียนนะครับ เป็นอาคารเรียนโรงเรียนยูเนสโกเด็กนักเรียนทั้งหมด 22 คน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตารางของน้องๆ นะครับ เป็นโรงเรียนยูเนสโกเลย นี่เป็นอาคารเรียน นะครับ แล้วก็จะมีเวรน้องๆนะครับ เป็นเวรทำงาน ถ้าใครยังเป็นเด็กนักเรียนสมัยก่อนๆยังจำได้นะครับ สมัยเราเป็นเด็กนักเรียนก็จะมีตารางเรียนตารางการทำเวรประจำวันอย่างนี้เลย นะครับ เป็นเวรประจำวัน นะครับ แล้วก็ เป็นบรรยากาศแล้วก็จะมีชาวบ้านนะครับ ที่มาร่วมในการ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้ารวมถึงยูทูบเบอร์นะครับ มาตัดหญ้าทำความสะอาดนะครับ เป็นบรรยากาศที่ โดยรวม นะครับ อันนี้ก็เป็นวัดบ้านเดื่อ วัดบ้านเดื่อต่อเดียวเราจะไปดูตรงนู้นต่อนะครับ ที่วัดบ้านเดื่อนะครับ อันนี้ก็เป็น ชาวบ้านนะครับที่มาร่วมในการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าทำความสะอาดสนาม นี่นะครับ โอ้โห นี่นำโดยกรรมการแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับ นะ มีทั้งผู้ใหญ่บ้าน กรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ชาวบ้านนะครับ ที่ได้มาร่วมในการตัดหญ้าโอ้โห เครื่องนี่พร้อมกันเลยนะครับ นี่ นะครับ ตัดหญ้าสนามโรงเรียนนี่มันบอกว่ามันไม่ได้ง่ายๆนะครับ <laughs> สนามกว้างมาก แล้วก็มีหญ้าทุกจุดเลย นะครับ ก็จะตัดทำความสะอาดนะครับ ในวันนี้ นะครับ ตัดหญ้าทำความสะอาด นะครับ โรงเรียนที่เราเข้ามาก็จะมี เป็น พระนะครับ พระประธาน นะครับ ที่เข้ามากราบสักการะบูชา อันนี้ก็เป็นวัดบ้านเดื่อเดี๋ยวเราจะค่อยไปรีวิวอีกครั้งหนึ่งข้างใน นะครับ ตอนนี้ก็พา FC นั่งดูบรรยากาศ เราจะมีการตัดหญ้าทั้งหมดเลยนะครับ ตัดหญ้ารอบๆโรงเรียนนะครับ หลักๆก็จะเป็นสนามก่อน สนามกับบริเวณนี้ นะครับ ที่เป็นทางเข้าเป็นอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าหญ้าขึ้นเยอะมากๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่ โดยรวมเลย นี่ครับพา FC นั่งดู แล้วก็เป็นผู้ปกครองนะครับ เป็นผู้ปกครองเป็น ชาวบ้านนะครับ ที่มาร่วมในการทำอาหาร นะทำอาหารเลี้ยง
นะคะวันนี้ลูกๆดีใจมากนะคะดีใจมากเมื่อวานซ้อมกันใหญ่เลยได้ข่าวว่าอีกคนนึงซ้อมถึง5 ทุ่ม เพื่อที่จะมาทำการแสดงให้ลุงพลกับป้าแตนดูแล้วก็
นี่ เป็นบรรยากาศที่ให้ FC ได้ดู
FC ทุกท่าน
ภาพโดยรวม
นะคะวันนี้จะได้ชมการแสดงของลูกๆนะคะถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ลูกๆก็เต็มที่แล้วก็เต็มพลังของเขานะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังแล้วก็ FC ของลุงพลทุกท่านนะคะที่อยู่ทั่วประเทศทั่วโลกนะคะที่ให้ความเมตตากับโรงเรียนนะคะโรงเรียนนักเรียนก็จะมีปริมาณที่ลดลง
นะครับเป็น โอ้โหน่าเตรียมพร้อมมากนะครับดูน้องๆนี่คนนี้อนุบาลนะครับน่ารักมากนะครับชื่อน้องอินเตอร์นะครับน้องอินเตอร์นะครับ
มาครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ นะครับ น้องอินเตอร์นะครับเป็นเด็กอนุบาลอ้าวน่ารักมาเชิญเข้ามาลูกเชิญเข้ามา
ออกเลยออกเลยออกเลย
นะครับ ต่อไปนี่เป็นอนุบาลยังเป็นอนุบาลอยู่นะครับ
เป็นบรรยากาศมอบทุนนะครับมอบทุนก่อน
อนุบาลรู้สึกจะมี 4 ท่าน4 คนด้วยกันนี่ลูกแฝดนะครับลูกแฝด
นะครับมอบทุนก่อน
แฝดเหรอ
แฝดครับอันนี้แฝด โอ้โห น่ารักครับนี่คือความน่ารักของเด็กๆนะครับเป็นธรรมชาติมากนะครับ อันนี้ครับนี่ นั่น
มีเข็มกัดด้วย
นะครับมานะครับได้มอบกันทุกคนนะครับเด็ก25คนในวันนี้ นะครับเป็นเด็กเก่งๆทั้งนั้นนะต้องบอกนะครับเด็กมีความสามารถ เดี๋ยวสักครู่จะมีการแสดงให้ชมกันด้วย มีนักร้องเยอะนะครับโรงเรียนนี้ นักร้องเยอะครับ กำลังจะไประดับเขตระดับอะไรแล้วนะครับ ครับ ครับ นี่คนนี้ก็เก่งนะครับคนนี้ครับ นะครับคนนี้วาดรูปเก่งที่สุดนะครับเขาบอกระดับชาติคนนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวหน้าประธานนักเรียนนะครับขอบคุณครับเสียงปรบมือ นะครับต่อไปเราจะมอบ ให้ครูแจกมอบให้คุณครูเลยเนาะนะครับขอเรียนเชิญครับคุณครูครับเป็นตัวแทนรับมอบให้นักเรียนด้วยนะครับ เป็นตัวแทนรับมอบนะครับ มอบให้ผอ.เลยครับเดี๋ยวผอ.นำแจกนะครับผอ.กับผู้ช่วยนะครับช่วยกันรับมอบครับ
โอเค
ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่นะครับ
อย่างนั้นแหละ
นะครับได้ภาพหรือยังครับได้ภาพ พอแล้วบอกนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณท่านผู้ช่วยนะครับ เป็นภาพที่น่ารักนะครับ
ก็มอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
เดี๋ยวกำลังจะมีการ
ตรงจุดใหม่กันต่อนะครับ นี่มีรถตัดหญ้ามาช่วยนะครับในสนามจะง่ายเลย นะครับส่วน สนามกว้างๆก็จะมีรถตัดหญ้าอย่างนี้มาช่วยนะครับนี่โอ้โหตัดแบบเตียนเลยสนามกว้างๆนี่จะไว นะครับส่วนเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้าก็จะมี ชาวบ้านนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนรวมถึงกรรมการก็จะเอาตัดแบบขอบๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัดขอบๆนะครับตัดขอบๆนะครับเพื่อจะง่ายแล้วก็ปลอดภัย นะครับนี่จะมีชาวบ้านมาเครื่องตัดหญ้าให้ นะครับในการตัดหญ้าแล้วก็ ให้แต่ละจุดนะครับแบบเสร็จสมบูรณ์เลยนี่ครับสนามก็จะ แบบสะอาดเลยหญ้าเยอะก็จะไม่ค่อยมีน้องๆที่เดินที่วิ่งอะไรก็สะดวกสบาย นะครับเนื่องจากหญ้าคือนักเรียนมี25คนเมื่อกี้ที่เราได้ยินนะครับที่ผมที่มีการประกาศเมื่อกี้นักเรียนทั้งหมด25คนนะครับ คือถ้ามีการตัดหญ้าแล้วก็จะร่มรื่นขึ้น นะครับ นี่ครับ ตัดหญ้าแบบโอ้โหแจ๋วเลย เอารถไถใส่เครื่องตัดหญ้านะครับแบบเนี้ยสุดยอดเลยนะครับแล้วก็กินหน้ากว้างด้วยเห็นไหมครับ กินหน้ากว้างๆมากๆนะครับสะดวกสบายเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ลุงป้าแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับที่มาร่วมงาน นะครับที่มาร่วมงานแล้วก็มอบทุนการศึกษาเรียบร้อยนะครับแล้วก็อุปกรณ์การเรียนนะครับเป็นแล้วก็เป็นขนมให้กับน้องๆคือมอบให้กับทางผอ.ทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรต่อเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เตะกรอบกันนะคะ คนไหนคะพี่เนาะ นะอะไรนะกันเลย โอเค นะใครเล่นเกมนี้มีค่าขนมแน่นอน
<laughs>
นะเดี๋ยวที่โกย
น้องน้องง่วงนอนนะครับ ตื่นแต่เช้าน่าจะล่วงนาน
เอาย่อได้ไหม ไม่เป็นไรยืนสักพักหนึ่งก็ได้เพราะว่าจะได้ถ่วงเวลา
พี่นาทีก็เล่นเหรอ เก้าอี้แข็งแรงอยู่ใช่ไหม <laughs> เก้าอี้แข็งแรงใช่ไหม
เดี๋ยวจะกระแดกกันหรือเปล่าไม่เหมือนหุ่นเลยนะ
2 4 5 2 4 อ๋อซ้อมเหรอ ผมเลยงงว่าทำไมเก้าอี้มี5ตัวทำไมคนมี5ไง <laughs> คนละตัว นะครับ ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ ก็เลยเป็นกิจกรรมเล่นๆสนุกๆกับน้องๆนะครับ เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับ โอเคครับ FC ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตที่วัดกันต่อ สวัสดีครับ